อุ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไง เอ้า
ไอ้ประตูปิว
มีคนปิดประตู
เชี่ยละไป
มีคนปิดประตู
ทุกคนเมื่อกี้ที่เราเข้ามาเราไม่ได้ปิดประตูข้างหน้านะ
ใช่มีคนล็อกกุญแจให้ด้วยขอบคุณมากเลยไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคนเข้ามาข้างในเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไฟดับ
ฮะ
ไฟดับ
ไฟดับเหรอ
เออไฟดับ
ใครอยู่ในบ้านปะ หันไปกูเจอไหมเนี่ย
เฮ้ยไฟดับเกิดกระพริบเฉยๆป่ะ
หายแล้วไปไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
น่ากลัวมาก
ถ้าเป็นพี่ดิวพี่ดิวจะเดินออก
โอ้โห
โอ้
เดินกลับไหมเดินกลับก่อน <laughs> กลัวกลัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไฟดูดไม่ใช่ไฟดูด
ไฟแตก ใช่ไหม
แตกคน
ขึ้นบันไดอย่างช้า อ้าว